สวัสดีค่ะ ใครผ่านพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ก็แวะร้านชลิตาการค้าอุดหนุนสินค้าได้นะคะ ร้านเราอยู่ติดถนนสายเอเชียทางหลวงหมายเลข 32 ค่ะเข้ากรุงเทพกิโลเมตรที่ 123+400 ค่ะ มาง่ายค่ะ แวะง่ายเลยค่ะ ติดกับถนนสายเอเชีย ตัวนี้ก็จะเป็นแหเอ็นเกลียวนะคะของทางร้าน ผืนนี้จะเป็นความยาว 12 ศอกค่ะ ขนาดตา 3 เซนหรือที่เรียกกันว่าแหรัดโป้นะคะ เอ็นเกลียวก็จะเป็นแหที่เหนียวนุ่ม หวานง่าย บานดี ตาแหไม่รูด ข้อดีของเขาก็คือตัวเนี้ยใช้ไปเหอะ เอ็นก็จะอยู่คงที่อย่างนี้เลยค่ะ เส้นไม่ฟู ขี้ขยะติดสลัดสลัดหน่อยก็หลุดแล้วค่ะ เอ็นเกลียวเราจะมีตั้งแต่ขนาดตาเซนครึ่ง เซนครึ่ง 2 เซน 2 เซนครึ่ง 3 เซนจนถึง 12 เซนนะคะ คู่นี้เอ็นเกลียวสีเขียวสีเทาทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีค่ะ ลูกค้าจะนิยมใช้กันในตลาดออนไลน์ที่ทางร้านขายอยู่ เอ็นเกลียวจะขายดีมากค่ะ ขายดีทุกไซส์ทุกขนาด หรือใครต้องการตัวอื่นขนาดไหนก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ที่เพจขายแหร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง หรือตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็เข้า Google Map เลยค่ะ พิมพ์พิกัดขายแหร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง ทางร้านปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้มาถูกแน่นอน มาตามพิกัดได้เลยค่ะ ถ้ามาประตูปิดก็สามารถเรียกได้นะคะ มีคนอยู่สามารถขายแทนได้ตลอด ร้านเรามีทั้งแหด้าย แหเอ็น แหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน อวนลากปลา ด่างกักกั้นล้อมปลา และคอนโดปลานะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแหเอ็นปอนค่ะ เอ็นตัน เอ็นเส้นเดียว วันนี้จะพามาดูขนาด 7 เซนค่ะ 7 เซนของทางร้านจะมีเอ็นเบอร์ 40 ที่เป็นสีฟ้า และเอ็นเบอร์ 50 ที่เป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็จะเส้นใหญ่หนากว่า เหนียวกว่าค่ะ แต่บางคนชอบพลิ้วๆ เขาก็จะใช้ที่เป็นเอ็นสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ เอ็นปอน 7 เซน เอ็นเบอร์ 40 สีฟ้า เอ็นเบอร์ 50 สีขาว ปกติเอ็นเบอร์ 50 เนี่ยเขาจะทำแต่สีขาวนะคะ จะมีขนาด 7 เซน 8 เซน แล้วก็ 10 เซนก็จะเป็นเอ็นเบอร์ 60 ใครที่ชื่นชอบเอ็นปอนนะคะ ที่เหวี่ยงน้ำไหล เหวี่ยงพื้นที่ที่เป็นหินเป็นดานก็แนะนำเป็นแหเอ็นปอนเลยค่ะ เป็นแห4เสาผ่า4ผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมาค่ะ ไม่หลุดง่ายค่ะ รอยผนึกของเราก็จะใช้ได้ควันทับอีกทีนะคะ แหของร้านเราเป็นแหเต็มศอก ศอกละ 50 เซนค่ะ อันเนี้ยค้าขายมา ค้าขายมานานแล้วค่ะ ไม่โกงศอกแน่นอนค่ะ แล้วแหเอ็นปอนด์ของทางร้านก็จะมี 5 เซนอีกตัวนะคะ ที่เราจะมีเอ็น2เบอร์ ปกติ 5 เซนทั่วไปเขาจะขายกันแต่เอ็นเบอร์ 30 ของทางร้านจะมีทั้งเอ็นเบอร์ 30 และเอ็นเบอร์ 40 ค่ะ ถ้า 5 เซนเอ็นเบอร์ 40 ก็จะเป็นขนาด 9 ศอก 10 ศอก และ 12 ศอก แต่ถ้าเอ็นเบอร์ 30 ก็จะเป็นขนาด 8 ศอก 9 ศอก 10 ศอก 12 ศอกค่ะ ตัวนี้นะคะ 5 เซนก็จะได้ปลาตัวคัดๆเลย ขายดีทั้งเอ็นเบอร์ 30 และเอ็นเบอร์ 40 อย่างที่บอกถ้าเอ็นเบอร์ 30 ก็จะบางผิว แล้วแต่คนที่ชอบนะคะ เอ็นเบอร์ 40 ก็จะหนาทนทานค่ะ น่าใช้ เอ็นเบอร์ 40 ก็มี 9 ศอก 10 ศอก และ 12 ศอกนะคะ อันนี้ 5 เซนก็ฝากไว้ด้วยค่ะ เอ็นปอนด์ของเรามีตั้งแต่ขนาดตาเซนครึ่งถึง 10 เซนนะคะ สนใจไซส์ไหนขนาดไหนก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรหรือตามเพจที่ทางร้านแจ้งไว้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหเอ็นบิดค่ะ เอ็นบิดจะมีขนาดตา 3 เซน 4 เซน และก็ 7 เซน มีแค่ 3 ขนาดนะคะ เนื้อเอ็นนะคะ เป็นเอ็นปอนด์ที่แตกออกมาเป็นหลายๆเส้น เป็นเอ็นบิดค่ะ ฟันกัน เนื้อจะนิ่มคล้ายๆเอ็นเกลียว แต่ไม่ใช่เอ็นเกลียวค่ะ ถ้าเอ็นบิดของเราก็จะมีแค่ 3 เซน 8 ศอก 9 ศอก 4 เซน 9 ศอก 10 ศอก 7 เซน 9 ศอก 10 ศอก 12 ศอกนะคะ จะมีขนาดแค่ตามนี้ เอ็นบิดตัวนี้ก็เป็นเอ็นที่ออกมาใหม่ค่ะ เนื้อนุ่มหวานง่ายบานดี เป็นแหสี่เสาผ่าสี่ค่ะ ผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมาเหมือนกัน สนใจเอ็นบิดก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามทางร้านได้นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ทางร้านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ